งานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท บอน-ซอง บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จ 11 Anniversary BON-SONG การประกาศรางวัลมอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่มียอดซื้อขายมากที่สุด อย่างแพทย์หญิงตรีสุรางค์ ลิ้มไพบูลย์ ตรีสุรางค์คลินิก กับรางวัล Bon-Song Award 2022 ในครั้งนี้
ความรู้สึกวันนี้ครับมารับรางวัลครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลของเราก็จะเป็น Top Most นะคะในการยอดใช้เนี่ย Botox นะคะยี่ห้อ Hugel นะคะติดลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยที่อยู่กับคู่กับเรามานานถึง 11 ปีนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะก็ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนาะก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจกันมากเมื่อประมาณ จะว่าไปก็2ปีเนาะที่มันมีการแบบชะงักกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเสริมความงามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นข้อดีมากนะคะพอหลังจากที่เปิดโควิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนเนี่ยกลับหันมาดูแลตัวเองกันเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยการตอบรับไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกนะคะก็จะมีโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์การปรับรูปหน้าเนี่ยทุกคนนะคะคือเยอะมากนะคะหลังจากที่ได้รับการผ่อนผันแล้วก็เปิดกันมานะคะเลยทำให้แบบตอนนี้ก็คือ happy แล้วนะคะตอนก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเนาะก็จะมีอุปสรรคกันบ้างนะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะก็โอเคกันหมดเนาะตอนนี้ happy ใช่ค่ะค่ะเนื่องจากว่าที่คลินิกของเรานะคะก็จะเป็นเด่นทางเรื่องการปรับรูปหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมนะคะที่ตรีสุรางค์คลินิกมีหมดทุกอย่างที่สำคัญนะคะคลินิกของเราเนี่ยหมอดูแลเองค่ะอันนี้คือจุดเด่นนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีต่างชาตินะคะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย booking กันเข้ามาตอนนี้คิวยาวกันมากเลยทำให้แบบ หมอคิดว่าการที่เรา ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นสวยมากขึ้นนะคะบอกต่อกันมากขึ้นเนี่ยทำให้แบบทุกคนเนี่ยกลับมาใช้บริการกันเยอะกว่าเดิมประมาณนั้นค่ะในส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีการขยายเพิ่มค่ะเนื่องด้วยตอนนี้ค่ะด้วยการที่แบบการรองรับของลูกค้าของเราอะค่ะ ที่เรียกได้ว่าแน่นมากจนคิดว่าน่าจะต้องมีการขยาย ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าในแนวทางนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้านะคะ เราก็จะมีการปรับเพิ่มเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการใช้บริการของลูกค้ามากขึ้นนั่นเอง ก็คือ 1 ที่ของเรานะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีมาตรฐานเป็นสากลอันนี้คืออันดับที่ 1 อันดับที่ 2 นะคะ ฝีมือค่ะ หมอที่เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอเองหรือว่าหมอที่อยู่ที่คลินิกทุกท่านนะคะ ได้รับการ training ทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังบินไป training ที่เมืองนอกอยู่ 1 คนนะคะ ที่ประเทศเกาหลีค่ะ สุดท้ายใครอยากใช้บริการนะคะ ก็แนะนำนะคะ เข้าไปที่ Facebook ตรีสุรางค์คลินิก หรือไม่ก็ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการนัดคิวผ่านทางช่องทาง LINE แอดเท่านั้น เราไม่รับเคส Walk in นะคะ เนื่องด้วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะคะ ดังนั้นเราจะมีเวลาเคส by เคสได้เยอะขึ้นนะคะ ใครสนใจสามารถปรึกษาได้ก่อน แล้วก็อย่าลืมนัดคิวกันเข้ามานะคะ อย่าลืมทักไปที่ LINE แอดตรีสุรางค์คลินิกค่ะ